วันนี้มามาร์กหน้าด้วยใบยะนางกันดีกว่า
มาครับ เดี๋ยวมาตัดใบย่านางกันก่อน นี่เลยครับ เอาไปทั้งเถาแบบนี้เลยนะครับ
หลังจากนั้นนำใบยะนางไปล้างน้ำให้สะอาดแบบนี้ เอาแต่ใบแบบนี้เลยนะคะนำมาขยำขยี้จนได้แบบนี้เลยนะคะ
เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็นำมามาร์กหน้าได้เลยนะครับ
หลังจากนั้นทิ้งไว้สัก สามถึงห้า นาทีแล้วล้างออกได้เลยนะคะ
แล้วก็จะได้หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ
แต่ที่สำคัญสำหรับคนที่ผิวหน้าแพ้ง่ายยังไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ
แต่ถ้าคนที่ผิวหน้าด้านๆอย่างเซียนเอกบอกเลยยังหล่อ
ถ้าชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ